สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูหน้างานนะครับแมคโครนะครับแมคโครก็ทำงานคุย กองทรายนะครับเพื่อจะไปเทด้านหลังนะครับตอนนี้ก็รถมาเท จากกองใหญ่ๆนะครับตอนนี้ก็เหลือกองเล็กนิดเดียวนะครับก็จะไปเทด้านหลังนะครับด้านหลังที่เป็นท่อประปานะครับก็ด้านล่างก็ต้องเป็นทรายก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยผสมหินคลุกเข้าไปนะครับแล้วก็ ถมดินนะครับอันนี้ก็แมคโครก็ปรับหน้าดินนะครับวันนี้สมชายนะครับก็พามารับชมนะครับแมคโครทำงานคิดถึงนะครับคิดถึงสมัยตอนที่เป็นเด็กๆนะครับก็ชอบดูมากนะครับตอนนี้โตแล้วนะครับก็ ดูไม่เบื่อนะครับก็ยังชอบดูนะครับ ก็เด็กสมัยก่อนนะครับก็ชอบมาดูแมคโครนะครับถ้าเกิดว่ามีการขุดดินนะครับเด็กๆก็จะมา ดูกันเต็มนะครับ ถ้าเกิดว่าหาเด็กๆไม่เจอนะครับก็ไปอยู่ที่ แมคโครนะครับสมัยตอนเป็นเด็กๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ อยู่ในยุค 90 นะครับก็ จะ ได้ ชอบนะครับเด็กผู้ชายก็จะชอบนะครับการทำงานของรถแมคโครนะครับวันนี้นะครับ สมชายนะครับก็นำบรรยากาศมาฝากนะครับตอนนี้ก็ตักดินนะครับขึ้นใส่รถนะครับเพื่อจะไปเทด้านหลังนะครับ ดูนะครับก็ ตักทีละ อาลานะครับเขาก็ใจออกแบบมานะครับแมคโครนะครับก็ชอบดูนะครับแล้วก็จินตนาการนะครับ ตอนเด็กๆนะครับ ก็ชอบเล่นรถแมคโครด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้ไปเที่ยวสถานที่สวยๆนะครับก็ไม่มีคลิปนะครับยาวนะครับส่งนะครับก็วันนี้ก็เลยนำหน้างานมาให้รับชมนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของสมชายนะครับตอนนี้นะครับสมชายก็มาเปิดช่องใหม่นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นช่อง คุณตาน้องเพตตี้นะครับหรือว่าหนุ่มพิจิตรสายฮานะครับแล้วก็พญาชาละวันนะครับตอนนี้ก็ปิดเหลือช่องเดียวแล้วนะครับตอนนี้เหลือช่องสมชายตีพัฒน์นะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับฝากติดตาม สมชายตีพัฒน์ด้วยนะครับตอนนี้ก็ขาดหลังคาจำนวนมากนะครับต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณที่ รับชมคลิปนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้ก็ดูแมคโครไปพลางๆนะครับวันนี้นะครับก็จะมีหน้างาน นะครับก็พากย์เสียงนะครับพากย์เสียงรถแมคโครนะครับ ที่รถนู่นก็เป็นติดถนนนะครับอันนี้ที่ผมทำงานอยู่นะครับก็เป็นสถานีสูบจ่ายน้ำมินบุรีนะครับ ก็เป็นที่เก็บน้ำประปานะครับตอนนี้ ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็จะเป็น ถังเก็บน้ำประปานะครับ เพื่อบริการประชาชนนะครับ เป็นถังเก็บน้ำที่ใบใหญ่นะครับ แล้วก็เก็บน้ำได้จำนวนมากนะครับ ตอนนี้ก็แล้วเสร็จนะครับ แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็เหลือเก็บงานนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ ก็คาดว่าเดือน ตุลานะครับ ตุลาน่าจะ มอบงานได้นะครับ ตอนนี้ก็ดินหมดแล้วนะครับ ก็ค่อยๆปรับนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ ก็ดูแล้วก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนเด็กๆก็ชอบดูมากนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ เป็นเหมือนกับสมชายไหมครับ ชอบดูนะครับ รถแมคโครทำงานนะครับ แล้วก็พวกรถดัมรถเกรดนะครับ ก็ชอบมากนะครับ ก็ ค่อยๆเกลี่ย นะครับทีละนิดละนิดนะครับ ก็เก็บรายละเอียดนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ยังไม่มีมาเทใหม่นะครับ กองทรายนะครับ น่าจะ เต็มแล้วนะครับ วันนี้ยังไม่เห็นมาส่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิวนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับพนาสนนะครับ